ครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทางประตูด้านหน้าทางเข้านะครับ ของ แคท ดอท คอม สำนักงานหาดใหญ่นะครับ ตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศภายในจะเป็นยังไงนะครับ ผมเดินเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ สามชั้นนะครับ หนึ่งคูหานะครับ ซึ่งผมเดินเข้ามานะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้พอดีน้องเขานะครับ กำลังฉายวิดีโอนะครับ ในส่วนของข้อมูลเบต้ากูแคนอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศของเฟอร์นิเจอร์นะครับ เก้าอี้นะครับ ที่รับรองท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เดินทางเข้ามานะครับ จิบกาแฟนะครับ คุยกันนะครับ ปรึกษาปัญหาทางธุรกิจนะครับ การดำเนินงานนะครับ การขยายงานนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เรามีภาพบรรยากาศต่างๆนะครับ ภาพท่านประธานนะครับ แคท ดอท คอม ประเทศไทยนะครับ ภาพท่านประธานนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ มีภาพบรรยากาศนะครับ การเปิดโรงงานนะครับ อาอูเรโอนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ ผมเดินเข้ามานะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ให้ท่านสมาชิกนะครับ ตรวจสอบสายงานนะครับ บริการในเรื่องของข้อมูลนะครับ ต่างๆนะครับ มีตัวของบอร์ดประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งที่เรามานะครับ เป็นช่วงของวันแม่พอดีนะครับ ก็คือทางน้องๆ Customer Service นะครับ ที่สำนักงานหาดใหญ่นะครับ ก็มีการ ร่วมจัดบอร์ดเทิดพระเกียรตินะครับ ตัวเคาน์เตอร์นะครับ ก็ ออกแบบได้ดูน่ารักอะครับ เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ดูทันสมัย นะครับ มีน้อง Customer Service หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันหน่อย นะครับ ให้ทางน้องเขาแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ ซี เอส ประจำสาขาหาดใหญ่ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ
โอเคครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับผม
เฉลิมพรสัมปะลังค่ะ
อ่าน้องเขาดูน่ารักมากนะครับ อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยว มีคลิปแนะนำตัวน้องๆเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศชั้นล่างนะครับ ก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ สถานที่ ต่างๆนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่เองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ เข้ามาใช้บริการนะครับ แล้วก็ ร่วมทำธุรกิจกับทาง cat dot com นะครับ